ดีค่ะ พบกับมัสซีนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะมัสซีก็นำเพลงลูกเสือ มาแนะนำอีกหนึ่งเพลงนะคะ นั่นก็คือเพลง มาเถิดเรามานะคะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงจังหวะสามช่านะคะ เราใช้ในการทำกิจกรรมการฝึกอบรมนะคะ นะคะโดยอาจจะเป็นกิจกรรมลูกเสือก็ได้นะคะหรือกิจกรรมอื่นๆนะคะ สนุกสนานแล้วเนื้อเพลงนะคะก็จะ บ่งบอกถึงท่าทางที่ให้ผู้เข้ารับการอบรม แสดงนะคะอย่างเช่นบอกว่า มาเถิดเรามามาร่วมร้องเพลงกันพวกเราพวกเราทั้งนั้นลุกขึ้นพลันทันทีพอเนื้อเพลงว่าลุกขึ้นพลันทันทีทุกคนก็ลุกขึ้นมา แล้วเราก็หันหน้ามาหากันเอาหันหน้าเข้าหาคู่นะคะ ส่งยิ้มให้กันแล้วตบมือห้าทีนะคะหันหน้าหาคู่แล้วก็ยิ้มแล้วก็ตบมือห้าทีในขณะที่ตบมือนะคะก็นับไปด้วยนะคะเป็นจังหวะสามช่านะคะก็นับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ เสร็จพลันแล้วก็หันกลับมาเสร็จแล้วก็หันกลับมาที่เดิม สนุกหนักหนานั่งลงทันทีแล้วทุกคนก็นั่งลง แล้วก็ขึ้นเพลงใหม่ ทีนี้เราก็เปลี่ยนเนื้อเพลงจากปรบมือนะคะจากตบมือก็เปลี่ยนเป็น อย่างอื่นแล้วแต่ว่าเราจะกำหนดให้ว่าอย่างไรนะคะ ข้างล่างนะคะในวงเล็บข้างล่างอะค่ะ บอกว่ากระทบไหล่ นะคะในขณะที่คู่กระทบไหล่ก็นับไปด้วยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะหรือบัมบัมก็หมายถึงเอาตะโพกมากระแทกกันนะคะ แล้วแต่จะสั่งนะคะ ผู้ เข้ารับการอบรมก็ปฏิบัติตามคำสั่งของเราค่ะ เดี๋ยวเราก็มาร้องเพลงไปด้วยกันเลยนะคะ มาเถิดเรามามารวมร้องเพลงกันพวกเราทั้งนั้นลุกขึ้นพลันทันทีแล้วเราก็หันหน้ามาหากันแล้วเราก็หันหน้ามาหากันส่งยิ้มให้กันแล้วตบมือห้าทีอ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จพลันแล้วก็หันกลับมาสนุกหนักหนานั่งลงทันทีมาเถิดเรามามารวมร้องเพลงกันพวกเราทั้งนั้นลุกขึ้นพลันทันทีแล้วเราก็หันหน้ามาห กันแล้วเราก็หันหน้ามาหากันส่งยิ้มให้กันกระทบไหล่ห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จพลันแล้วก็หันกลับมาสนุกหนักหนานั่งลงทันทีมาเถิดเรามามารวมร้องเพลงกันพวกเราทั้งนั้นลุกขึ้นพลันทันทีแล้วเราก็หันหน้ามาหากันแล้วเราก็หันหน้ามาหากันส่งยิ้มให้กันแล้วก็บัมห้าทีนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จพลันแล้วก็หันกลับมาสนุกหนักหนานั่งลงทันทีเถิดเรามามารวมร้องเพลงกันพวกเราทั้งนั้นลุกขึ้นพลันทันทีแล้วเราก็หันหน้ามาหากันแล้วเราก็หันหน้ามาหากันส่งยิ้มให้กันกระโดดตบห้าทีนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จพลันแล้วก็หันกลับมาสนุกหนักหนานั่งลงทันทีมาเถิดเรามามารวมร้องเพลงกันพวกเราทั้งนั้นลุกขึ้นพลันทันทีแล้วเราก็หันหน้ามาหากันแล้วเราก็หันหน้ามาหากันส่งยิ้มให้กันและโบกมือห้าทีนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จพลันแล้วก็หันกลับมาสนุกหนักหนานั่งลงทันที แล้วเราก็ ร้องไปเรื่อยๆนะคะก็มีคำสั่งในเพลงไปเลยนะคะจะเห็นว่าเพลงนี้ก็มีความสนุกสนานนะคะลูกเสือเนตรนารีก็ได้เปลี่ยนอิริยาบถนะคะหรือ ผู้เข้ารับอบรมอื่นๆนะคะที่นำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมัสซีขอฝากใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมัสซีด้วยนะคะช่องมัสซีนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยว